อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมจะจะมารีวิว คีย์บอร์ด custom หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมได้ประกอบเองนะครับผม <coughs> อ่ามาดูสเปคตัวนี้คร่าวๆกันก่อน อ่าอันดับแรกจะเป็น body นะครับอ่า body จะเป็นโปร่งแสง ซึ่งแสงสามารถลอดผ่านออกมาได้ ครับผมอ่าแล้วส่วนตัว keycap ด้านบน ตัวสีขาวนี้จะเป็น keycap แบบไฟไม่ลอดนะครับผมอ่า แล้วก็ที่ไล่สีกันตรงแถบตัวอักษรนี้จะเป็นแบบเนื้อ พี บี ที นะครับ อ่า โดยสวิตช์ที่ผมใช้ เลขตรงโซนเลขหนึ่งถึงตรงนี้จะเป็น จะเป็น brown brown switch ของ Gateron นะครับผม ส่วน โซนตัวหนังสือนั้นผมได้ใช้ Green ของ Gateron เหมือน Gateron เหมือนกันครับ แต่เป็น Green ส่วนตรงแถบฟังก์ชันผมใช้ Blue ของ Gateron นะครับผม อ่า ครับผม โดยเพจที่ผมใช้นั้นเป็น เพจสีเงินนะครับผม อ่า ส่วน พี ซี บี เป็น พี ซี บี ด้านใต้จะเป็นแบบ พี ซี บี ตัวนี้จะเป็นแบบว่ามีไฟด้านล่าง ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมไฟได้ แต่สามารถควบคุมการเปิดปิดได้นะครับผม อ่า เป็นไฟแบบ อาร์ จี บี วิ่งวนไปเรื่อยๆนั่นเองครับ อ่า ต่อไปผมจะ เสียบสายรีวิวให้ดูนะครับผม ขออนุญาตประกอบสักครู่นะครับ อ่า ตรงตรงนี้เป็น ยู เอส บี แบบ Gold Plate นะครับ อ่า พอเสียบปุ๊บ อ่า อันนี้ผมตั้งไฟ reading ไว้นะครับ อ่า มาดูใต้บอร์ดกันก่อนดีกว่านะครับ ด้านหลังคีย์บอร์ดจะเนี่ยครับ เป็นไฟ อาร์ จี บี วิ่งวนไปเรื่อยๆ เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เรื่องแสงสี แต่เรา กดเปิดปิดได้นั่นเองครับ อ่า การปิดไฟ กด ฟังก์ชัน X ก็จะเป็นปิดไฟทั้งบอร์ดทั้งบนและล่างนะครับผม ผมยังไม่เจอปุ่มที่ปิดด้านล่างเปิดด้านบนเท่าไหร่ครับ อ่า กดอีกที อ่า ต่อไปเป็นลูกเล่นของคีย์บอร์ดนะครับ อ่า ฟังก์ชัน C อันนี้ จะเป็นไฟมาตรฐานครับ เปิดไฟโชว์ขึ้นมา ไฟติดทั้งคีย์บอร์ดนั่นเองครับ อ่า ต่อไปกดอีกที จะเป็นแบบ Active นั่นคือพอเรากด มันก็จะสว่าง พอกดยิ่งกดเร็วก็จะสว่างมากขึ้น พอหยุดกดก็จะ มืดลงครับ อ่า ต่อไป ก็จะเป็นปิดไฟครับ อ่า อ๋อ นี่ปิดด้านบน เปิดด้านล่างครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน V ไม่ฟังก์ชัน C ที่เราคุ้นเคยครับ reading อ่า ครับ ถามว่าการกด arrow key กดกดยังไง กด arrow กดฟังก์ชัน ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็จะเป็นหน้าหลังซ้ายขวาได้นั่นเองครับ การกด insert delete home put up put down มีหมดครับ แต่อยู่บริเวณโซนด้านนี้นะครับ อ่า ต้องเป็น keycap เฉพาะของเขาถึงจะมีการโชว์ว่าตรงนี้คือปุ่มอะไรปุ่มอะไร แต่ใช้ keycap ทั่วไปก็ได้ครับ สามารถกดได้เช่นกันครับผม อ่า การกด เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง ก็กดได้ได้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่ง ส่วนสุดก็จะเป็น เอฟ สิบสอง นั่นเองครับผม อ่า ตัวนี้มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ทั้ง body acrylic ทั้งเพจเราสามารถกำหนดเองหรือว่าเลือกได้เองทั้งหมดครับผม อ่า สนใจก็สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่ชมการรีวิวนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ